เรียกร้องมากนะครับซึ่งถ้าใครที่ลงทะเบียนไม่ทันในรอบนี้นะครับจะมีคนละครึ่ง plus เฟส2แน่นอนในเดือนมกราครับ
โครงการคนละครึ่งพลัสวันแรกได้รับการตอบรับจากพี่น้องประชาชนที่ลงทะเบียนยืนยันตัวตนผ่านแอปพลิเคชันเป๋าตังตอนนี้ได้รับสิทธิ์กันแบบถ้วนหน้านะคะ ทั้งคนที่เป็นรายเก่าแล้วก็รายใหม่เพิ่งลงทะเบียนรอการยืนยันสิทธิ์ผ่าน SMS ผ่านทางแอปพลิเคชันเป๋าตังภายในระยะเวลา 3 วันนี้ ซึ่งกลุ่มนี้ไม่ต้องลงทะเบียนใหม่ค่ะ เพราะฉะนั้นท่านถือว่าท่านเป็นผู้ที่ได้รับสิทธิ์ผ่านโครงการคนละครึ่งพลัสแล้วนะคะ ในส่วนของใครที่ยังไม่กดลงทะเบียนยืนยันสิทธิ์ไปดำเนินการกดลงทะเบียนยืนยันสิทธิ์ค่ะผ่านแอปพลิเคชันเป๋าตังเลยค่ะ ล่าสุดนะคะ ในส่วนของพี่น้องประชาชนลืมรหัสผ่านเข้าแอปพลิเคชันเป๋าตังไม่ได้ กลัวว่าตัวเองจะกลายเป็นกลุ่มตกหล่นไม่ได้รับสิทธิ์ผ่านโครงการคนละครึ่งพลัสสามารถไปดำเนินการที่ทางธนาคารกรุงไทยได้นะคะคุณผู้ชม และล่าสุดคุณสิริพงษ์อังคสกุลเกียรติค่ะโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีมีการเปิดเผยถึงความคืบหน้าโครงการคนละครึ่งพลัสมีเฟส 2 แน่นอนสำหรับช่วยเหลือพี่น้องประชาชนในกลุ่มตกหล่นและคนที่ยังคงไม่ได้รับสิทธิ์หรือว่ากดยืนยันสิทธิ์ไม่ทัน ซึ่งนายกรัฐมนตรีห่วงใยพี่น้องประชาชนให้เข้าถึงสวัสดิการตรงนี้ไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลังติดตามกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะคุณผู้ชมสวัสดีค่ะคุณพ่อคุณแม่พี่น้องประชาชนคนไทยทุกคนทั่วประเทศ ถือว่าเป็นวันแรกนะคะที่ทางรัฐบาลเปิดสิทธิ์ให้ลงทะเบียนผ่านโครงการคนละครึ่งพลัสและตอนนี้ 20 ล้านสิทธิ์ไม่มีสะดุดผ่านแอปพลิเคชันเป๋าตังของทางธนาคารกรุงไทย ทุกคนได้รับสิทธิ์กันแบบทั่วหน้าทั่วประเทศแล้วค่ะ ส่วนพี่น้องประชาชนท่านไหนนะคะ ที่ลงทะเบียนใหม่นะคะ และอยู่ระหว่างการตรวจสอบผลนะคะ คุณผู้ชมไม่ต้องลงทะเบียนซ้ำนะคะ ซึ่งถือว่าท่านได้รับสิทธิ์แล้วรอการตรวจสอบสิทธิ์แล้วก็สถานะอีกครั้งหนึ่งจากทางธนาคารกรุงไทยหรือว่าแอปพลิเคชันเป๋าตังจะมีการส่ง SMS ผ่านแอปพลิเคชันเป๋าตังแล้วก็ SMS ผ่านเบอร์โทรศัพท์มาให้เราได้รับทราบหลังจากนั้น เราก็จะเป็นผู้ที่ได้รับสิทธิ์ผ่านโครงการคนละครึ่งพลัสค่ะล่าสุดสำหรับกลุ่มตกหล่นนะคะ ตอนนี้ค่ะในส่วนของเฟส 2 รัฐบาลเตรียมที่จะเปิดโครงการคนละครึ่งเฟส 2 ให้กับพี่น้องประชาชนในกลุ่มที่ตกหล่นอย่างแน่นอนค่ะ เพื่อรองรับนะคะสำหรับผู้ที่ตกหล่นจากการลงทะเบียนรอบแรก โดยทางรัฐบาลจะมีการประกาศวันเวลาขั้นตอนที่ชัดเจนอีกครั้งหนึ่งนะคะ จนกว่าจะลงทะเบียนจบในเฟสแรกนั่นเองค่ะ เพราะฉะนั้นพี่น้องประชาชนไม่ต้องตกใจ ใครที่ลงทะเบียนไม่สำเร็จแอปพลิเคชันเป๋าตังไม่ได้ลืมรหัสผ่านไม่ได้ไปที่ธนาคารกรุงไทยดำเนินการเตรียมความพร้อมรอในเฟส 2 รัฐบาลเตรียมความพร้อมช่วยเหลือพี่น้องประชาชน และไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลังอย่างแน่นอนค่ะส่วนการเติมเงินผ่านผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐมีคนสอบถามเข้ามาเยอะมากว่าลงทะเบียนในส่วนของคนละครึ่งได้ไหมคนที่ได้รับสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐลงทะเบียนผ่านโครงการคนละครึ่งไม่ได้นะคะเพราะฉะนั้นรอรับการโอนเงินในวันที่1พฤศจิกายนและ1ธันวาคม 2568 ค่ะและที่สำคัญสามารถใช้จ่ายได้ผ่านร้านค้าธงฟ้าประชารัฐเลยนะคะส่วนนายกรัฐมนตรีกำชับค่ะว่าให้ทางหน่วยงานที่เกี่ยวข้องดูแลช่วยเหลือพี่น้องประชาชนให้ตรงจุดทั้งนี้โครงการคนละครึ่งพลัสค่ะจะมีการเปิดช่วยเหลือพี่น้องประชาชนที่ได้รับสิทธิ์ในเฟสที่2อย่างแน่นอนซึ่งจะมีการประกาศวันเวลาที่ชัดเจนวันนี้มีคลิปเสียงด้วยนะคะเดี๋ยวเราไปติดตามค่ะ
ที่ตอนนี้ คนที่ยืนยันตัวตนทางโทรศัพท์มือถือไม่ได้เนี่ยก็จำเป็นที่จะต้องไปที่ธนาคารกรุงไทย
ค่ะ
นะครับแล้วก็ทำให้คิวยาวดูจากข่าวเนี่ยคิวยาวกันทั้งประเทศแล้วตอนนี้นะครับซึ่งทางท่านนายกเนี่ยก็ให้ความเป็นห่วงนะครับก็ได้ติดต่อกับทางกรุงไทยให้กรุงไทยเนี่ยเขาเร่งแก้ไขนะครับระบบแล้วก็ตอนนี้ก็กำลังเพิ่มจุดให้บริการนะครับคิดว่า
ค่ะ
อีกสัก วันสองวันเนี่ยน่าจะเข้าระบบได้นะครับแล้วก็คิดว่าพรุ่งนี้หลายคนเนี่ยเริ่มจริงๆเนี่ยหลายคนเนี่ยเริ่มลองที่จะเข้าไปในระบบเป๋าตังละแอปเป๋าตังละ
ค่ะ
เริ่มไปยืนยันตัวตนแล้วนะครับคิดว่าพรุ่งนี้เนี่ยสำหรับประชาชนทั่วไปที่จะเปิดให้ลงทะเบียนรับสิทธิ์เข้าสู่เป๋าตังเนี่ยน่าจะเรียบร้อยน่าจะเรียบร้อยครับเรียกร้องมากนะครับซึ่งถ้าใครที่ลงทะเบียนไม่ทันในรอบนี้นะครับจะมีคนละครึ่งพลัสเฟส2แน่นอนในเดือนมกราครับ
ค่ะ
ค่ะ
ค่ะก็คือย้ำว่า 20 ล้านสิทธิ์เนี่ยคือจะสำหรับคนที่มีการยื่นแบบภาษีประมาณ 11 ล้านคนแล้วก็ไม่ได้ยื่นแบบอีก 9 ล้านคนใช่ไหมคะคือจะไม่รวมสำหรับกลุ่มของผู้มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐใช่ไหมคะ
คือ ใช่ครับคือก็ไม่ได้ตรงเป๊ะขนาดที่ว่าผู้อยู่ในแบบระบบภาษี11ล้านและประชาชนธรรมดา9ล้านนะครับเพราะว่าระบบนี้รองรับทุกคน รองรับทุกคนเพียงแต่ว่าถ้าคุณเป็นคนที่อยู่ในระบบภาษีคุณก็จะได้ 2,400 ถ้าคุณเป็นคนที่ไม่ได้อยู่ในระบบภาษีเนี่ยคุณก็จะได้ 2,000 นะครับหมายความว่าในความเป็นจริงเนี่ย
อืมค่ะ
เวลาเข้ามาเนี่ยจะกี่คนไม่ได้อยู่ว่าคุณอยู่ในระบบหรือไม่ได้อยู่ในระบบไม่ได้แบ่งโควต้าแบบนั้น แต่อยู่ที่ว่าใครเข้ามาได้และคุณได้สิทธิ์ไหนคุณก็ได้ยอดนั้น
ค่ะอืม
ค่ะ
ค่ะ
หมายความว่าในความเป็นจริงเนี่ยคนที่ไม่ได้อยู่ในระบบภาษีอาจจะเข้ามาได้15ล้าน แต่คนที่อยู่ในระบบภาษีอาจจะเข้าได้แค่5ล้านก็เป็นไปได้ครับ
ค่ะ อืม ค่ะแต่ทีนี้คือสำหรับผู้ที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเนี่ยก็คือจะถูกตัดสิทธิ์ไปสำหรับโครงการคนละครึ่งพลัสเลยใช่ไหมคะระบบจะมีการคัดกรองรายชื่ออยู่แล้วด้วยไหมคะ
ใช่ใช่เพราะว่า ลักษณะของบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเนี่ยต้องโดยหลักคิดของบัตรสวัสดิการแห่งรัฐคือคนที่มีกำลังซื้อน้อยเนาะ
ค่ะ
รัฐให้เงินสนับสนุนไปแล้วนะครับฉะนั้นโครงการคนละครึ่ง plus เนี่ยเป็นโครงการที่เราออกเงินส่วนหนึ่งรัฐออกเงินส่วนหนึ่ง
นั่นแหละค่ะคุณผู้ชมนี่คือข้อมูลข่าวสารล่าสุดที่นันนำมาฝากคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ